สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะ EP นี้นะคะดิฉันก็จะนำเสนอฆาตกรต่อเนื่องนะคะ เป็นเกี่ยวกับไอ้หื่นซิกแพคนะคะ ซึ่งเป็นการก่อเหตุฆ่าข่มขืนหญิงชรานะคะ ต่อเนื่อง 10 คดีรวดนะคะ โดยเหตุเกิดในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม แล้วก็นครปฐมนะคะ สำหรับเหตุฆ่าข่มขืนต่อเนื่อง 10 คดีนั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่ วันที่ 26 กันยายน 2553 นะคะ 53 54 55 56 นะคะ 10 คดีนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ ตามที่ดิฉันได้ดูนะคะ ยืนยันว่ามีผู้เสียหายทั้งหมด 12 รายนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าไอ้หื่นเนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรนะคะ ถึงเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะคะ ไอ้หื่นซิกแพค คือฆาตกรและผู้ข่มขืนต่อเนื่องที่ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม สมุทรสาครและจังหวัดนครปฐมนะคะ ในช่วงปีพ.ศ. 2553 จนถึงพ.ศ. 2558 นะคะ ในปัจจุบันยังไม่สามารถระบุตัวตนของผู้ก่อเหตุได้นะคะ มีผู้ถูกข่มขืนทั้งหมดนะคะ 12 ราย และถูกทำร้ายจนเสียชีวิต 2 รายนะคะ ฉายาไอ้หื่นซิกแพคก็มีที่มาจากทางกายภาพของคนร้ายนะคะ ที่มีร่างกายกำยำและมีกล้ามหน้าท้อง 6 ลูกนะคะ ไอ้หื่นซิกแพคนะคะ บุคลิกทางกายภาพนะคะ จะมีส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆที่ ไอ้หื่นซิกแพคก่อเหตุเอาไว้นะคะ ก็คือจะมีผู้เสียหายนะคะ ทั้งหมด 12 รายนะคะ ก่อคดีตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553 จนถึงพ.ศ. 2558 นะคะ ก่อคดีในประเทศไทยนะคะ ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม สมุทรสาคร และจังหวัดนครปฐมนะคะ แล้วก็สงสัยอีกว่าจะมีจังหวัดราชบุรีด้วยค่ะ เป้าหมายของไอ้หื่นซิกแพคนะคะ ก็จะมุ่งไปที่หญิงสาวสูงอายุนะคะ ที่อยู่บ้านคนเดียว แล้วก็การก่อเหตุของเขาก็ทำให้ผู้เสียชีวิตนะคะ 2 รายนะคะ บาดเจ็บ 10 รายนะคะ เหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2553 นะคะ เวลา 23 นาฬิกานะคะ ได้มีคนร้ายบุกเข้าไปข่มขืนหญิงอายุ 70 ปี ซึ่งอยู่บ้านคนเดียวที่อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ตำรวจพบหลักฐานเป็นคราบอสุจิบนผ้าถุงของเธอนะคะ และในอีก 14 วันต่อมานะคะ เวลา 2 นาฬิกา คนร้ายก็ได้บุกเข้าไปข่มขืนหญิงอายุ 71 ปีนะคะ ที่อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ตำรวจได้พบหลักฐานเป็นรอยเลือดบนผ้าม่านนะคะ ต่อมาเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2555 เวลา 1 นาฬิกานะคะ คนร้ายได้ลักลอบเข้าไปในบ้านไม้2ชั้น ในสวนมะพร้าวของหญิงอายุ 61 ปี ในตำบลบางยี่รง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ก่อนที่จะข่มขืนเธอ เธอได้พยายามต่อสู้กับคนร้ายแต่ก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะ จากการชันสูตรพบว่ากระดูกซี่โครงของเธอหักและตับกับม้ามของเธอแตกนะคะ และเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2555 นะคะ คนร้ายได้ก่อเหตุอีกครั้งนะคะ โดยได้ก่อเหตุข่มขืนหญิงอายุ 70 ปีนะคะ ขณะดูแลสวนมะพร้าวที่ตำบลบางยี่รง อำเภอบางคนที ที่เกิดเหตุห่างจากที่เกิดเหตุคดีที่ 3 ไม่มากนักนะคะ แล้วก็เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2555 นะคะ เวลา 3 นาฬิกา คนร้ายได้ใช้กำปั้นทุบกระจกหน้าต่าง ก่อนจะเข้าไปข่มขืนหญิงอายุ 59 ปี ในตำบลบางยี่รง อำเภอบางคนที และอีก 10 วันต่อมานะคะ เมื่อเวลา 3:40 น.คนร้ายได้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายและพยายามข่มขืนหญิงอายุ 47 ปี ที่บ้านปราโมท อำเภอบางคนที โดยคนร้ายนะคะได้ขโมยทรัพย์สินในบ้านของเธอไปด้วยนะคะ เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2556 นะคะ เวลา 23 นาฬิกา คนร้ายได้ก่อเหตุบุกเข้าไปในบ้านของหญิงอายุ 76 ปี ในอำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม มัดมือมัดเท้าขึงพืชเธอกับเสาเตียง ก่อนจะลงมือข่มขืนและขโมยปืนเมาเซอร์ของเธอไปด้วยนะคะ และเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2556 เวลา 12.30 น.นะคะ ก็คือเที่ยงคืนของวันที่ 12 นะคะ คนร้ายได้ก่อเหตุข่มขืนแล้วฆ่าหญิงอายุ 78 ปีนะคะ ในบ้านเรือนไทยที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ในขณะที่เธอนอนอยู่ในบ้านคนเดียวนะคะ แล้ววันที่ 25 ธันวาคม 2557 นะคะ คนร้ายได้ปีนเข้าไปในบ้านพักในอำเภอพุทธมณฑล ก่อนจะพังประตูบ้านและขึ้นไปที่ชั้น 2 ของบ้านพัก เพื่อข่มขืนหญิงอายุ 70 ปี แต่ลูกสาวอายุ 39 ปีนะคะ เข้ามาเห็นพอดีทำให้คนร้ายเปลี่ยนเป้าหมายมาทำร้ายและข่มขืนเธอก่อนจะหลบหนีไปนะคะ ผลการตรวจ DNA พบว่า DNA ของคนร้ายตรงกับ DNA ของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุข่มขืนต่อเนื่อง 8 คดีนะคะ แล้วก็เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2558 นะคะ เวลา 1 นาฬิกาคนร้ายซึ่งสวมเสื้อเชิ้ตโปโลสีดำนะคะ ปักกระเป๋าเสื้อด้วยคำว่าประเสริฐ กางเกงสีดำและหมวกไหมพรมสีดำนะคะ ได้มายังบ้านพักในตำบลลานตากฟ้า อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะคะ วางยาเบื่อสุนัขเฝ้าบ้าน งัดหน้าต่างบ้านพักเข้าไปในห้องนอน ใช้มีดจ่อคอหญิงอายุ 70 ปี สั่งให้เธออย่าส่งเสียงก่อนจะข่มขืนเธอแล้วขโมยเงินสดจำนวน 5,000 บาท และพระเลี่ยมทองของหลวงพ่อวัดไร่ขิงไปนะคะ จากการสอบสวนและการลงพื้นที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าหญิงชราถูกข่มขืนเพิ่มเติมอีก 2 คนในช่วงปี 2554 และในพื้นที่รอยต่อตำบลบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามกับจังหวัดราชบุรี หญิงทั้งสองมีอายุ 70 ปีถึง 78 ปี จากการสอบปากคำผู้เสียหายพบว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกันนะคะ แต่ผู้เสียหายทั้งสองก็ไม่ได้ไปแจ้งความนะคะ การสอบสวนนะคะ เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2558 หลังจากคนร้ายได้ก่อคดีที่ 10 นะคะ ในช่วงเวลา 8 นาฬิกาที่ตำบลลานตากฟ้า อำเภอนครชัยศรี พลตำรวจโทโสพล พิสุทธิวงศ์ได้เปิดเผยหลังจากที่เขาไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ว่าลักษณะการก่อเหตุของคนร้ายมีพฤติกรรมเหมือนกับคนร้ายที่ก่อเหตุต่อเนื่องหลายพื้นที่ โดยคดีนี้เป็นคดีที่ 10 ที่มีการแจ้งความการก่อเหตุมีลักษณะเดียวกันคือ คนร้ายก่อเหตุในช่วงเวลากลางดึก โดยจะเลือกเหยื่อที่มีอายุมากซึ่งอาศัยอยู่คนเดียวและใช้อุปกรณ์งัดหน้าต่างหรือประตูเพื่อบุกรุกเข้าไปในบ้านและลักทรัพย์ในเวลาก่อเหตุทุกครั้ง คนร้ายจะไม่เอาอุปกรณ์สื่อสารของผู้เสียหายไปจากที่เกิดเหตุ ผู้เสียหายบางรายถูกข่มขืนหรือถูกทำร้าย และหลังก่อเหตุคนร้ายจะหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุ ในคดีนี้นะคะตำรวจมั่นใจว่าคนร้ายเดินทางมาทางน้ำนะคะ ผู้เสียหายให้การว่า รูปพรรณสันฐานของคนร้ายเหมือนกับที่ผู้เสียหายรายอื่นๆได้ให้การเอาไว้ รูปพรรณสันฐานของคนร้ายนะคะ จากการตรวจสอบลายนิ้วมือของคนร้ายพบว่าผลการตรวจลายนิ้วมือไม่ตรงกับข้อมูลในระบบทะเบียนประวัติอาชญากร เมื่อวันที่ 27 มกราคม ตำรวจได้แถลงความคืบหน้าของคดีโดยตำรวจพบว่าคนร้ายจะก่อเหตุคนเดียวและงัดแงะเข้าทาง บ้านทางหน้าต่างก่อเหตุในช่วงเวลา 1 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกา คนร้ายไม่ใส่รองเท้าและทิ้งรอยนิ้วมือและรอยเท้าชัดเจนในทุกคดี พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดากล่าวว่าคนร้ายอาจอยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสงคราม หรืออาจเป็นพื้นที่อำเภอนครชัยศรี เนื่องจากคนร้ายยังไม่รู้ว่าตนเองกำลังถูกตำรวจเฝ้ามองหรือไล่ล่า เมื่อวันที่ 28 มกราคม พลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงศ์และพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาได้เดินทางไปยังบ้านที่เกิดเหตุในคดีที่ 10 เพื่อตรวจสอบสถานที่และร่องรอยที่คนร้ายทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุ จากการตรวจสอบคลองติดบ้านที่เกิดเหตุ คาดว่าคนร้ายน่าจะนำอาหารที่มียาเบื่อไปทิ้งลงในคลองทำให้ปลาตายเป็นจำนวนมาก ต่อมาวันที่ 29 มกราคมนะคะ ตำรวจได้ยืนยันว่าผลตรวจ DNA ของคดีข่มขืนทั้ง 10 คดีพบว่าเป็น DNA เดียวกันนะคะ แต่จากการตรวจสอบ DNA ของผู้ต้องสงสัยอย่างน้อย 300 คน ตั้งแต่พ.ศ. 2553 ก็ไม่พบว่าตรงกับ DNA ของคนร้ายนะคะ พลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าในคดีที่ 9 ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2557 ผู้เสียหายจำได้ว่าคนร้ายใส่เสื้อยืดคอกลม แขนยาวสีกรมท่า โดยที่หน้าอกซ้ายของเสื้อปักสีเหลืองเป็นคำว่าประเสริฐ และมีผู้เสียหายรายอื่นอีก 5-6 ราย ยืนยันว่าคนร้ายใส่เสื้อแขนยาวสีนี้ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงศ์ได้มอบหมายให้ชุดสืบสวนของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมขยายพื้นที่ตามล่าออกไปจากอำเภอนครชัยศรี อำเภอสามพราน อำเภอพุทธมณฑล และอำเภอบางเลน ให้ครอบคลุมถึงอำเภอเมืองนครปฐมและอำเภอกำแพงแสนด้วยนะคะ โดยกลุ่มอาชีพแรงงานที่ต้องสืบสวนเพิ่มเติมก็คือกลุ่มเกษตรกรในสวนมะพร้าว และกลุ่มโรงงานในโรงเลื่อยนะคะ สาเหตุที่ต้องสืบสวนกลุ่มดังกล่าวเพิ่มเติมเนื่องจากพบขี้เลื่อยไม้ และเส้นใยกากมะพร้าวติดอยู่กับกางเกงขาสั้นลายการ์ตูนของคนร้ายที่เก็บได้จากที่เกิดเหตุในคดีที่ 9 เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ กองพิสูจน์หลักฐานได้ตรวจสอบชนิดของสารเคมีที่พบในตัวของสุนัขที่ถูกวางยาเบื่อและปลาที่อยู่ในคลองติดบ้าน พบว่าเป็นยาฆ่าหญ้ากลุ่มคาร์บอเนต ซึ่งเมื่อสุนัขกินเข้าไปก็จะใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง ก่อนที่จะออกฤทธิ์ ทางตำรวจคาดว่าคนร้ายคงรอให้ยาเบื่อออกฤทธิ์ก่อนจะก่อเหตุ ส่วนสาเหตุที่ปลาตายในคลองคงมาจากการที่คนร้าย นำยาเบื่อผสมกับอาหารแต่ใช้ไม่หมด จึงโยนอาหารลงคลองที่อยู่ติดบ้านทำให้ปลาตายนะคะ ทางตำรวจนะคะสงสัยว่าคนร้ายจะก่อเหตุในวันหยุดวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ โดยมีเป้าหมายเป็นหญิงที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป มีลักษณะขาวอวบ และอาศัยอยู่บ้านคนเดียว ห่างจากชุมชนนะคะ โดยก่อเหตุคนเดียวและจะวางยาเบื่อสุนัขหากบ้านที่เกิดเหตุมีสุนัข และจะขโมยทรัพย์สินเพียงเงินกับทองไปเท่านั้น คาดว่าคนร้ายที่พักอยู่ใกล้แม่น้ำลำคลอง ห่างจากที่เกิดเหตุไม่เกิน 5 กิโลเมตร จากภาพสเก็ตของตำรวจพบว่าคนร้ายเป็นชายไทยสูง 170 เซนติเมตร มีร่างกายบึกบึนและมีกล้ามหน้าท้อง 6 ลูก ผู้เสียหายทุกรายให้การว่าคนร้ายไม่มีกลิ่นสาบติดตัว จึงคาดว่าคนร้ายน่าจะอาบน้ำก่อนก่อเหตุทุกครั้ง สำหรับคดีนี้นะคะ ซึ่งเรายังจับคนร้ายยังไม่ได้นะคะ แล้วก็มีผู้ต้องสงสัยนะคะ ที่คาดว่าจะเป็นคนร้ายนะคะ ก็จะมีนายไก่นะคะ เป็นนามสมมุตินะคะ เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2558 นะคะ เจ้าหน้าที่กองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 7 พร้อมกับตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมได้จับกุมนายไก่อายุ 35 ปี ที่โรงน้ำแข็งในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา เขามีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับภาพสเก็ตของคนร้าย และเคยเป็นลูกจ้างแขวงทางหลวงนครปฐม นายไก่รับสารภาพว่าเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุฆ่าข่มขืนหญิงชราต่อเนื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำนายไก่ไปตรวจ DNA จากนั้นเมื่อเวลา 2 นาฬิกาของวันต่อมา ผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานกล่าวว่า DNA ของนายไก่ไม่ตรงกับตัวอย่างที่ตำรวจเก็บได้จากที่เกิดเหตุ จึงปล่อยตัวนายไก่ไป หลังจากปล่อยตัวนายไก่ไปนะคะ นายไก่ได้ให้สัมภาษณ์แก่ผู้สื่อข่าวว่า เขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบ4 นาย เชิญตัวไปที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา เจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มนั้นได้นำภาพถ่ายที่ถือมาเปรียบเทียบกับใบหน้าของเขา ระหว่างทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยึดโทรศัพท์มือถือของเขา และพยายามพูดโน้มน้าวให้เขารับสารภาพเพื่อที่โทษจะได้ไม่หนัก เมื่อไปถึงตัวเมืองนครราชสีมานะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงพยายามพูดให้นายไก่รับสารภาพ ทำให้เขาจำยอมรับสารภาพไปตามที่ตำรวจร้องขอมาทั้งที่ไม่ได้ทำความผิด จากนั้นตำรวจพาเขาไปตรวจ DNA แต่ก็ไม่ตรงกับคนร้าย จึงยอมปล่อยตัวและคืนโทรศัพท์มือถือให้เขานะคะ ผู้ต้องสงสัยรายที่2นะคะ นายไพฑูรย์ปุยเงินนะคะ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2558 ตำรวจได้จับกุมนายไพฑูรย์ปุยเงิน อายุ 32 ปี ผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกาย และพยายามข่มขืนหญิงอายุ 81 ปี ในตำบลตลาดใหม่ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองนะคะ นายไพฑูรย์ให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนเธอ แต่ตำรวจมีหลักฐานและพยานมากพอที่จะเอาผิดนายไพฑูรย์ในคดีนี้ได้ ตำรวจยังสงสัยว่าพฤติการในการก่อเหตุ รวมทั้งหน้าตาของนายไพฑูรย์คล้ายกับคนร้ายในคดีฆาตกรรมและข่มขืนต่อเนื่อง 10 คดี และนายไพฑูรย์ยังเคยไปทำงานในจังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดสมุทรสงคราม ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุฆาตกรรมและข่มขืนต่อเนื่องอีกด้วย ตำรวจจึงให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ตรวจสอบ DNA ของเขาแต่ไม่ตรงกับ DNA ของคนร้ายในคดีฆาตกรรมและข่มขืนต่อเนื่อง ผู้ต้องสงสัยรายที่ 3 นะคะ ก็คือนายสุพรชัยหนูน้อย เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2560 ตำรวจได้จับกุมนายสุพรชัยหนูน้อย หรือแป๊กปากหวาน ในคดีฆาตกรรมและข่มขืนเด็กหญิงอายุ 14 ปี เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2560 ในบ้านของเธอที่ตำบล 11 ศอก อำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรา เขาถูกจับกุมหลังจากที่ผลตรวจ DNA ของเขา ตรงกับ DNA ของคราบอสุจิที่พบบนเสื้อผ้าของศพ สุพรชัยเคยติดคุกในคดีครอบครองยาเสพติดในจังหวัดขอนแก่น เมื่อปีพ.ศ. 2558 ก่อนก่อเหตุฆาตกรรมคดีนี้ สุพรชัยเคยก่อเหตุข่มขืน 3 คดี ในจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดชลบุรี ตำรวจภูธรภาค 7 สงสัยว่าสุพรชัยอาจเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องและข่มขืนในพื้นที่จังหวัดนครปฐม จังหวัดสมุทรสาคร และจังหวัดสมุทรสงคราม ในช่วง 2-6 ปีก่อน จึงเก็บ DNA จากสุพรชัยเพื่อตรวจสอบว่าตรงกับคนร้ายในคดีฆาตกรรมและข่มขืนต่อเนื่องหรือไม่ แต่ผลการตรวจ DNA พบว่าไม่ตรงกัน ผู้ต้องสงสัยรายที่ 4 นะคะ เป็นนายละอองขาวพันธ์นะคะ ในวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ตำรวจได้จับกุมนายละอองขาวพันธ์อายุ 66 ปี ที่ตำบลสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี จากคดีข่มขืนแล้วฆ่านางสารีอายุ 72 ปี ในช่วงกลางดึกของวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 ที่บ้านพักในตำบลนางบวช อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ตำรวจพบพฤติการในการก่อเหตุของ นายละอองคล้ายกับคดีฆาตกรรมและข่มขืนหญิงชราต่อเนื่องเมื่อ 7 ปีก่อน นายละอองเคยเดินทางไปทำงานเป็นลูกจ้างในแพปลาที่จังหวัดสมุทรสาคร ก่อนจะถูกจับกุมในข้อหาพยายามทำอนาจารในปีพ.ศ. 2555 โดยเขาได้ติดคุกเป็นเวลา 7 ปี และได้รับการปล่อยตัวออกมาในช่วงเดือนพฤษภาคม 2563 ก่อนจะติดคุกอีกครั้งเป็นเวลา 8 เดือน จากคดีบุกรุกเคหสถานในปีพ.ศ. 2564 ตำรวจนำ DNA ของเขาไปตรวจสอบผลการตรวจสอบ DNA ไม่ตรงกับคนร้ายในคดีฆ่าข่มขืนหญิงชราต่อเนื่อง แต่เขาก็ถูกดำเนินคดีจากคดีฆาตกรรมนางสาลี่ จากเดิมนะคะที่เขาสงสัยนายไก่นะคะ แล้วก็เขาได้ไปรวบนะคะนายไก่ไอ้หื่นจิตวิปริต ข่มขืนหญิงชราต่อเนื่องที่แท้นะคะเป็นคนงานรับจ้าง ทั่วไป อดีตเคยเป็นลูกจ้างรังวัดเขตการทางนครปฐม ชุดสืบสวนนครบาลได้เบาะแสจากสายข่าวเหตุพฤติกรรมคล้ายและหายไปจากพื้นที่ก่อนประสานสืบภาค 3 ล็อกตัวได้ที่โรงน้ำแข็งในอำเภอพิมาย จังหวัดโคราชนะคะ เบื้องต้นรับสารภาพโดยล่าสุดคดีที่อำเภอนครชัยศรีนำหลวงพ่อวัดไร่ขิง ของผู้เสียหายไปขายวินมอเตอร์ไซค์ขณะที่ตำรวจลุ้นระทึกผล DNA นะคะ สุดท้ายไอ้โรคจิตข่มขืนหญิงชราต่อเนื่องถูกรวบตัวได้แล้วนะคะ เมื่อเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ มีรายงานว่าชุดสืบสวนของพลตำรวจตรีสุวัฒน์แจ้งยอดสุข รองผู้บัญชาการตำรวจนะคะ รวมทั้งชุดสืบสวนสอบสวนของกองบัญชาการนะคะ เดินทางไปสอบปากคำนายไก่อดีตลูกจ้างรังวัดเขตการทางจังหวัดนครปฐมผู้ต้องสงสัยคดีข่มขืนหญิงชราต่อเนื่อง 10 คดี มีผู้เสียชีวิต 2 ศพนะคะที่กองบังคับการสืบสวน กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 จังหวัดนครราชสีมา หลังจากได้รับการประสานข้อมูลและนำกำลังโดยพลตำรวจเอกวีรพันธ์พันใจ รองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนภาค 3 นะคะ ไปควบคุมตัวไว้ที่โรงน้ำแข็งแห่งหนึ่งในอำเภอพิมายจังหวัด นครราชสีมาเมื่อช่วงค่ำวันนี้ มีรายงานว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นนายไก่รับว่าก่อเหตุจริง โดยคดีสุดท้ายที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ได้ลักพระเครื่องหลวงพ่อวัดไร่ขิงเลี่ยมทองของเหยื่อหลบหนีไปด้วยนะคะ โดยนำไปขายให้กับวินมอเตอร์ไซค์ที่หนึ่งในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม รวมทั้งปืนเมาเซอร์.38 ที่เอามาจากผู้เสียหายรายที่ 7 ในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ผู้สื่อข่าวรายงานถึงเบื้องหลังการรวบตัวไอ้โรคจิตครั้งนี้ว่า หลังจากชุดสืบสวน บชก.บชน.และภาค 7 นะคะ ลงพื้นที่โดยได้ตำหนิ รูปพรรณคนร้ายแข็งแรงมีซิกแพคได้ฝังตัวในพื้นที่นานนับเดือน จนกระทั่งสายข่าวของชุดสืบสวนสน.ธรรมศาลานะคะนำโดยพลตำรวจโทศักดิ์ชัย สุวรรณนุกูล รองผู้กำกับสืบสวนสอบสวนพบเบาะแสว่านายไก่ผู้ต้องสงสัยรายนี้ชอบป้วนเปี้ยนอยู่ในละแวกที่เกิดเหตุทุกคดี มักจะขี่จักรยานไปยิงปลาในยามค่ำคืน และมีพฤติกรรมพัวพันยาเสพติด ซ้ำตำหนิรูปพรรณใบหน้าตรงกับภาพสเก็ต หลังจากได้เบาะแสเจ้าหน้าที่ควานหาตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้ได้หลบหนีจากพื้นที่ โดยล่าสุดเป็นลูกจ้างโรงหล่อพระพุทธมณฑลสาย 7 ก่อนเปลี่ยนอาชีพไปเป็นลูกจ้างโรงน้ำแข็ง ในอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งพยานได้เข้าไปดูในห้องพักของผู้ต้องสงสัยรายนี้ พบภาพหญิงสาว สูงอายุนะคะติดอยู่ในห้องเป็นจำนวนมาก จึงนำเรื่องไปแจ้งฝ่ายสืบสวนสน.ธรรมศาลาก่อนประสานผู้บังคับบัญชา ตามตัวจนกระทั่งพบและนำตัวไปสอบสวนที่ กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนบช.ภาค 3 นะคะ ปรากฏว่านะคะจากการตรวจ DNA ของผู้ต้องสงสัยรายนี้ก็ไม่ตรงกับ DNA คนร้ายที่พบที่เกิดเหตุนะคะ ก็ยังไม่ได้ผู้ ก่อเหตุตัวจริงนะคะ แล้วก็ยังมีผู้ต้องสงสัยอีก3รายนะคะ ที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วนะคะ ซึ่งทั้ง3รายก็ไม่ตรงกับ DNA ผู้ก่อเหตุตัวจริงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คดีนี้นะคะ ก็ยังหาผู้ก่อเหตุตัวจริงไม่ได้นะคะ ไม่รู้จะเป็นใครยังไงนะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังคงสงสัยอยู่นะคะว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ คดีนี้ก็ได้จบไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณข้อมูลจากสนุก .com พีกิมีเดีย แล้วก็ MGR ออนไลน์ขอบพระคุณทุกๆแหล่งข่าวทุกๆข้อมูลนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็ขอฝากเอาไว้ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Sitcase channel นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณและขอสวัสดีนะคะ ก็คงเป็นที่สงสัยต่อไปนะคะว่าใครจะเป็นผู้ก่อคดีตัวจริงนะคะ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้นะคะ EP หน้าจะเป็นเรื่องใดนะคะ จะได้ดูกันนะคะว่าเป็นเรื่องใดและน่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Sitcase channel นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่ก็เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้นะคะ ยังไงยังไงก็โปรดติดตามกันนะคะว่าจะเป็นผู้ใดต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะทุกท่าน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ